สวัสดีครับ พบกันคือเก่าครับคูโบต้า by เซลล์เขียมนะครับมื้อนี้วันที่ 11 เดือน 11 นะครับผมปี 2568 ครับ มีส่งรถอยู่หนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่น L 5228 นะครับตัวใหม่ของคูโบต้าเพิ่นนะครับผมนะครับรุ่นนี้ฟรีดาวน์นะครับเนาะนะครับลูกค้าก็เอาอุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ 2 อย่างนะครับ คือก็เป็นตัวดันดินกับผานหกนะครับผม เดี๋ยวอีกจักหน่อยไปพบพ้อกันอยู่ที่บ้านลูกค้าครับ โอเคเอาครับมาฮอดบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับสำหรับรถไถ L5228 นะครับผมโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับผมลูกค้าก็อย่างที่บอกนะครับ เอาอุปกรณ์ 2 อย่างนะครับเนาะ ตัวดันดินกับผานหกนะครับ แต่ว่าลูกค้ามีโปรแกรมนะครับผม ที่ซื้อเครื่องอัดเฟืองนะครับ ไปอัดเฟืองรับจ้างนะครับผมซึ่ง รถไถ รุ่น L5228 เนี่ยนะครับผมอุปกรณ์ต่อพ่วงก็ สามารถใส่ได้หลากหลายนะครับผมได้หลายอย่างแน่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปลูกมันเครื่องคีบนะครับผมคีบไม้คีบอ้อยนะครับผมก็สามารถที่ต่อ อุปกรณ์ต่อพ่วงตัวนี้ได้นะครับผมนะครับถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาเด้อครับผมคูโบต้า by เซลล์เขียมครับยินดีให้บริการทุกท่านครับสวัสดีครับ